คู่มือการติดตั้ง PETKIT AIRSALON Max ขั้นตอนที่ หนึ่ง Unboxing นำอุปกรณ์และสายไฟออกจากกล่องได้เลย ขั้นตอนที่ สอง การเปิดใช้งานอุปกรณ์ คุณสามารถเสียบไฟได้จากข้างหลังเครื่อง จากนั้นกดสวิตช์เปิด และเครื่องก็จะมีการกระพริบเป็นครั้งแรก คุณสามารถเริ่มใช้งานได้หลังจากที่ต่อแอปพลิเคชัน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดแอป PETKIT เข้าหน้าแรกกดปุ่มบวก เลือก PETKIT AIRSALON Max และทำตามหน้าจอนี้ได้เลยครับ สี่ วิธีการใช้งาน ปุ่มล็อก กด สอง ครั้งเพื่อล็อก เปิดไฟ กดเพียงครั้งเดียวเปิดหรือปิดไฟ การตั้งค่าอุณหภูมิ กดบวกลบเพียงครั้งเดียว ตั้งแต่อุณหภูมิ สามสิบหก องศาถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส การตั้งค่าระดับลม กดเพียงครั้งเดียวเพื่อปรับระดับลมได้ หก ระดับ การตั้งค่าเวลา กดบวกลบ จะบวกลบครั้งละ หนึ่ง นาทีได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า นาที หรือกดค้างไว้ จะเป็นครั้งละ ห้า นาทีอย่างต่อเนื่อง จากนั้นกดปุ่ม Start ถ้าเริ่มการทำงานไฟสีเขียว ถ้าหยุดชั่วคราวไฟสีขาว หรือสิ้นสุดการทำงานกดค้างไว้ไฟเป็นสีขาวเช่นกัน หลังจากการอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยง ให้คุณเช็ดขนน้องด้วยผ้าขนหนูก่อน เพื่อให้การเป่าขนรวดเร็วมากขึ้น วางสัตว์เลี้ยงไว้ข้างใน และตรวจสอบให้แน่ใจว่าประตูปิดสนิท คุณจะได้ยินเสียงคลิก คุณสามารถดึงสลักเพื่อเปิดประตูด้านบน เพื่อลูบสัตว์เลี้ยงและตรวจสอบการอบแห้งได้ตลอดเวลา ปิดประตูด้านบนด้วยการกด การเป่าขนของน้องจะสิ้นสุดลงเมื่อน้องไม่มีความชื้นแล้ว ห้า วิธีการใช้แอปพลิเคชัน หน้าจอจะแสดงระยะเวลาและอุณหภูมิในการทำงาน คุณสามารถตั้งชื่อโหมดได้ และคุณสามารถเลือกอุณหภูมิ เลือกแรงลม และระยะเวลาที่คุณต้องการ ตามค่าน้ำหนักและประเภทขนของสัตว์เลี้ยงคุณได้เลย จากนั้นกดบันทึก เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับ